ทั้งสองท่านเชิญเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่สาว
สวัสดีครับ
สวัสดี พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านแล้วก็แฟนๆด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ส่งเสียงอีกสักทีได้ไหมครับ โอเค เชิญน้องๆนั่งเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราต้องพูดคุยกันหน่อย เพราะว่าวันนี้เป็นการ เปิดตัวเพลงชัดเจนคือมิวสิกวิดีโอแบบเต็มๆเลยนะคะ
ครับผม
หลายๆคนได้ดู teaser กันไปแล้วคราวนี้เอาอย่างนี้ จริง ๆ พี่นี้เชื่อว่าคนรู้จักคุณทั้งประเทศแล้วล่ะ
โอ้จริงนะครับ
จริง เพราะว่าเพลงคุณดังมาก แต่ว่าเผื่อว่า พี่ๆที่เดินผ่านไปผ่านมาที่ลานกิจกรรมสยามดิสคัฟเวอรี่ยังไม่รู้จัก แต่ละท่านแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ครับผม ครับสวัสดีครับผมไฮนะครับ
ครับ สวัสดีครับผมเซนครับ
โอ้ยสาวๆกรี๊ดเบามากลูก สาวๆกรี๊ดอีกลูก เก่งมากๆ เด็กๆกรี๊ดหน่อยลูกขอเสียงเด็กๆหน่อยค่ะ คุณเป็นไอดอลนะ ขวัญใจเด็กๆเลยซึ่ง ยากมาก เอาจริงๆ ยากมากสำหรับพี่นี้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่เลย
อ่า
วันนี้พี่นี้ต้องขอพูดถามนิดนึงค่ะว่าเพลงที่ปล่อยวันนี้เป็นเพลง ที่4เนาะ
ใช่เป็นเพลงที่สี่ในอัลบั้ม
ในอัลบั้ม ใช่ไหมคะเพลงชัดเจนอ่ะเพลงนี้พูดถึงเรื่องอะไร
ที่กำลังจะปล่อย เพลงนี้ก็พูดถึงสถานะความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน ที่เรารู้สึกว่ามันไม่ชัดเจน แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันอาจจะชัดเจนอยู่แล้วก็ได้ แต่เพียงแต่ว่าเราอ่ะ ไม่ได้สังเกตมันหรือว่าไม่ได้แบบ มองเห็นไปที่จุดนั้น เราก็คิดว่าเขาอาจจะไม่ชัดเจนกับเราแต่จริงๆแล้วการกระทำของเขาอะชัดเจนมากๆแล้วว่าเขาต้องการอยู่แค่ตรงนี้ แต่เป็นเราเอง
สถานะแค่นี้แล้วพอแล้ว
ใช่แต่เป็นเราเองอะที่คิดจะไปไกลกว่านั้น
งั้นต้องถามว่าไอเดียของเพลงนี้มาได้ยังไง
ใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วทรงอย่างแบดเนี่ยก็คือไอเดียคือมาจากแบบการที่จะไปดูพี่นี่เคยสัมภาษณ์เนาะไปดู
จริงๆตอนนั้น อ่า
IG Story เพื่อนไปดูแบบที่เพื่อนแบบลงแคปชั่นอะไรเอาไว้
จริงๆมันมาจากพวกเราคุยกันเนาะหาแบบคอนเซปต์ลองแบบโดยปกติอะ Paper Planes จะค่อนข้างเหมือนกับเอาเรื่องของตัวเองมาเขียนเยอะ
ค่ะ
คราวนี้ก็เลยเหมือนกับว่าลองเลือกเรื่องของคนอื่นเข้าไปหาดูในทวิตเตอร์กันว่าแบบคนแบบว่า
ตอนนั้นน่าจะเลื่อนดูในทวิตเตอร์
ใช่ใช่
อ๋อส่วนใหญ่พวกคุณทำงานคือพวกคุณดูโซเชียลเป็นสำคัญเลยใช่ไหม
แต่ก่อนไม่แต่เดี๋ยวนี้ทำเพราะว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะ เราจะเข้ากับคนอื่นได้ยังไงถ้าเราไม่เราจะเขียนเพลงที่ไปถึงใจคนได้ไงถ้าเราไม่เรียนรู้คน เราก็เลยเข้าไปดูพฤติกรรมของคนว่าแบบเขาอกหักกันในแง่มุมไหนบ้างอะไรเงี้ย
ก็กลายเป็นว่าเรื่องเป็นสถานะที่ไม่ชัดเจนนี่แหละที่หลายคนจะพูดถึงว่าคุยกันทุกวันนี่แหละแต่ทำไมแบบเอ๊ะตกลงว่าคำว่าแฟนไม่มีสักทีหรือตกลงเราเป็นอะไรกันอีกฝ่ายก็ไม่ตอบสักที
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ก็เลยไปเจอเรื่องราวประมาณนี้แล้วก็เลยหยิบมาเขียนกันใช่
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วแนวดนตรีล่ะ ความเป็น
เนี่ย
Paper Plane เนี่ยพี่นี้ว่ายังเหมือนเดิมยังคงเดิมแหละแต่ว่าเนี่ยมันมีอะไรที่มันแปลกแปลกหูแปลกแปลกตาไปอีกไหม
ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเพลงเนี้ยมันปล่อยต่อจาก ทรงอย่างแบด
ค่ะ
จะค่อนข้างแตกต่างกันประมาณหนึ่งจะมีความ dark ขึ้นนิดนึงแต่ว่า ด้วยแนวเพลงอ่ะยังเป็น Paper Planes อยู่ก็คือยังมีความเป็นเขาเรียกว่า
ใช่
emo trap ผสมแบบความเป็นร็อกอะไรเงี้ยก็จะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
emotional ค่อนข้างเยอะใช่ ใช่
เซนเหรอคะ
ครับเหมือนเพลงนี้เราทำกันมานานแล้วด้วยครับ จริงๆเรามีการปรับดนตรีให้มันเข้ากับพวกเพลงเซตใหม่ๆของเราอะไรอย่างนี้เมื่อก่อนมันก็จะมีความ เป็นแนวเก่าของเรากว่านี้ใช่
อืม ใช่
ใช่
อ๋อแต่อันนี้ก็คืออาจจะแบบมีความ เศร้าขึ้นมาหน่อยนึงอะไรนิดนึงที่จริงคือด้วยความที่แบบทรงอย่างแบดนะเด็กๆก็จะได้แบบว่าร้องตามที่จริงเพลงเนี้ยพี่ซันนี่บอกเลยใครที่ดู
อ่าอะไรประมาณนั้น ครับ
teaser เนี่ยรับรองว่าคุณร้องตามได้เพราะว่ามันจะมีท่อนจำ
อ่า
มีท่อนจำแน่นอนเดี๋ยวเราจะได้ฟังกันเต็มๆนะคะแต่สิ่งที่ต้องถามอีกอย่างหนึ่งคือคุณสองคนเคยมีประสบการณ์เหมือนเพลงนี้ไหม
ครับ มีครับมีครับ
คุณเล่าได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับเล่าได้ผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องค่อนข้างแบบทั่วไปมากเลยเนาะ
ค่ะ
ก็ เราเองก็ไม่ได้ผ่านความรักมาครั้งเดียว
อืม
เรื่องสถานะที่มัน
ใช่เราผ่านมาคุ้มเนาะเราผ่านมาคุ้มพอสมควร
ใช่ <laughs> ประมาณ1,000 ครั้ง
<laughs> หลายครั้งเหลือเกิน
<laughs> ก็มีครับก็คือเหมือนกับว่าก็คุยกับคนคนหนึ่งแต่ว่า
ค่ะ
มันไม่ชัดเจนสักทีเนาะเพราะว่าเราเองก็เราคาดหวังว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร
อืม
commit relationship
อืม
สถานะที่มันค่อนข้างแบบ commit กันว่าเราคือแฟนกันนะ
เรียกได้ว่าแฟนแหละ
เรียกได้ว่าแฟนอะไรเงี้ยเราก็คาดหวังแบบนั้นแล้วตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้มีวิธีคิดอะไรเยอะมากเราก็
อืม ค่ะ
ไม่ได้มีการพูดคุยกันคือความรักอ่ะผมสังเกตว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยพูดคุยกัน
อืม อืม
ไม่ค่อยไม่ค่อยตกลงกันว่าเราจะไปใน way ไหนเราจะคบกันแค่นี้เราจะ
อืม
one night stand เราจะ friend with benefit อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าพอมีความรักในวัยเด็กอ่ะมันไม่ได้ตกลงกันมันเลยไม่เข้าใจกันว่าเป้าหมายของแต่ละคนคืออะไรแต่ว่าสุดท้ายก็คือเราก็เลือกที่จะเดินออกมาเพราะว่าไม่ได้มีเป้าหมายเดียวกัน
อืม อืม อ๋อทางเลือกของไฮใช่ไหมคือณเวลานั้นคือเราเดินออกมาดีกว่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เส้นเหรอคะ
ครับของผมก็เคยมีประมาณนี้เหมือนกันครับส่วนมากจะเท่าที่ฟังของไฮจะรู้สึกว่าเออมันเป็นช่วงเวลาตอนที่เราเด็ก
อืม
ใช่ปะหรือแบบวัยรุ่นช่วงที่ยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรมากเท่าไหร่ครับซึ่งอย่างของผมอย่างเงี้ยมันก็เป็นช่วงที่แบบ ยากเหมือนกันเพราะว่าพอเราเป็นอย่างนั้นแล้วอะเราเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นั้นอะเราจะรู้สึกว่า เราออกจากตรงนั้นมันยาก
ไม่มันเป็นเพราะว่าพวกคุณจีบกันไม่ชัดเจนด้วยหรือเปล่าเป็นไปได้ไหม
อ๋อ เซนกำลังจะบอกว่าการที่จะบอกเขาว่าเราไม่จริงจังนะเธอ <laughs> มันบอกยาก
ใช่ป่ะถูกป่ะ
ไม่ใช่
<laughs> เออ
เหมือนแบบพอเราในของผมนะผมเป็นเหมือนแบบผู้ที่รู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์
ค่ะ
ใช่แล้วพอเรารู้สึกว่าเราไปอยู่ในความสัมพันธ์นั้นอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่มันอึดอัดแล้วเราออกมาไม่ได้สักที
เอาอย่างไฮอ่ะเขาเลือกที่จะถอนตัวออกมาเลยเพราะรู้ว่าเธอไม่ชัดเจนละอย่างเซนคือออกมาไม่ได้
ใช่ครับมันใช้เวลาประมาณหนึ่งอะเพราะว่ามันต้องค่อยๆเฟดตัวออกมาจน มันเหมือนเส้นผมบางภูเขาอะครับ
อืม
ใช่เราจะไม่เห็นว่าปัญหามันคืออะไรแต่พอเราออกมามองจากไกลขึ้นอะไรเงี้ยเราจะเห็นปัญหาว่าเออจริงๆแล้วมันถ้ามันไม่ work อะมันก็ควรจะพออะไรประมาณนี้ครับ
อ่า มีใครเคยเจอเอาถ้าเป็นแบบไฮเคยเจอไหมฮะแบบไฮคือเจอแบบนี้ไม่ชัดเจนแล้วเดินออกมามีไหมในนี้ ไม่เดินเลยเหรอคุณไม่เดินออกมาใช่ไหมหรือไม่เคยเจอเคยไหม เดินออกมาไหมเดิน
เดินออกมา
แล้วใครเป็นอย่างเซนคือไม่เดินเดินออกมาไม่ได้ อ่ะอ๋อ
นี่คนนี้
อันนี้นี่บอกเพื่อนหนูเลยค่ะพี่
แล้วผมชอบมากตรงที่เป็นเพื่อนเป็นคนชี้
ใช่
นั่นหมายความว่ากูบอกมึงหลายรอบแล้ว
นี่เลยค่ะ
เออ
ทำไม
<laughs> อะไรประมาณ
เพื่อนอยู่ตลอด
มึงไม่ออกมาสักทีโถ
<laughs> อะไรประมาณนั้น
แต่ไม่เป็นไรพี่นี้เชื่อว่าจริงๆแล้วหลายๆคนน่าจะเคยเผชิญความรู้สึกแบบนี้เนาะความ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
รู้สึกที่คือความรักมันแปลกอย่างหนึ่งมันคือถ้าเกิดคนรักเท่ากันสองคนรักเหมือนกันความรู้สึกมันชัดเจนทั้งคู่
ครับ
แต่ความรักมันจะชอบมีคนนึงรักมากกว่าอีกคนรักน้อยกว่านั่นคืออีกฝ่ายไม่ชัดเจนละ
อืม ใช่ใช่
ความรักมันเลยเป็นไปไม่ได้
ใช่
หลายๆคนต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้แน่นอนถ้าเกิดวันนี้มีคนที่เขาเผชิญเหตุการณ์แบบนี้อยู่ ไฮจะให้คำแนะนำเขาว่าอะไร
ผมว่าจริงๆความสัมพันธ์ในณวันนี้มันมีหลายแบบมากๆเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นคนที่อยากเป็นแฟนกันจริงๆคนแค่อยากคบกันไปชั่วคราวชั่วครั้งชั่วคราว
ค่ะ อืม
ผมรู้สึกว่าผมเองก็เปิดกว้างกับความสัมพันธ์หลายๆแบบแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือถ้ามีจังหวะและโอกาสดีๆอยากให้คุยกันให้ชัดเจนเลยเราเองก็ต้องเปิดรับที่จะยอมรับในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งต้องการ
ค่ะ
และก็ต้องให้เกียรติกันว่าโอเคเขาต้องการแบบนี้และอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องยอมรับซึ่งกันและกันอย่างเช่นถ้าอีกคนต้องการเป็นแค่นี้
อืม อืม
เราก็ต้องยอมรับให้ได้ในกฎข้อตกลงร่วมกัน
มันคือการยอมรับความเป็นจริงนะอืม
ใช่มันถึงจะอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขเพราะว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งต้องการจะ
อืม
commit อีกฝ่ายหนึ่งไม่ต้องการมันคือจบแต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งทั้งคู่เห็นตรงกันว่าเราไม่จำเป็นต้อง commit เรายังอยากมีความสนุกแบบนี้ไปได้ก็ไม่ผิด
อืม อืม
สำหรับผมความสัมพันธ์มันหลากหลายมากๆใช่
เซนล่ะคะ
ครับผมก็รู้สึกว่าจริงๆ ความสัมพันธ์แบบเนี้ย ถ้ามันไม่ชัดเจนหรืออะไรถ้าเราเป็นอย่างนี้ต่อไปอ่ะถ้าเรา happy อ่ะ เราแบบ ไม่มีใครเดือดร้อนอ่ะผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดที่จะทำต่อไป
อืม อืม
ครับ
ไปเดี๋ยวนะพี่นี้แอบรู้สึกว่าตอนคุยกับไฮรู้สึกว่าถ้าเราไม่มีความสุขเดินออกมาเลยแต่เซนอ่ะพี่นี้กลับรู้สึกว่าเซนดันมีความสุขกับอารมณ์แบบทุกข์นิดหน่อยอ่ะ เป็นอย่างนั้นป่ะ
มีความเขาเรียกว่าอะไรนะ
เหมือนแบบชอบความเจ็บเสพติดความเจ็บ
เสพติด
เด็กอีโม
ปวด เด็กอีโมเลย
เด็กอีโมเด็กอีโม
บางคนเป็นนะ บางทีรุ่นของพี่นี้สมัยก่อนแบบยุคเก่าๆแบบจะชอบแบบว่าเฮ้ยฉันชอบความรู้สึกแบบนี้ชอบได้ทุกข์นิดนึง
อ่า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 
แล้วไอ้ความทุกข์นิดนึงเนี่ยพอก้าวออกไปนิดนึงไอ้เกมนี้เราจะชนะไหมวะมันลุ้นนะว่าเกมนี้จะชนะไหมสุดท้ายมันไม่ชนะเจ็บปวดแต่ไม่เป็นไรเรายอมเสพติดตรงนี้
อ่า อ่
ครับ
ไอ้เสพติดความไม่ชัดเจน
า เข้าใจได้
อ่า
แบบนี้
แต่สุดท้ายเราก็จะออกมาจากตรงนั้นได้อยู่ดีครับ
อ่า
ใช่
หลายๆคนได้ดู teaser กันไปแล้วซึ่ง teaser น่าดูมากแต่เรามาถามถึงตัวมิวสิกวิดีโอดีกว่าแบบตัวเต็มๆหลายคนยังไม่ได้ดูนะคะตอนนี้เราขอพูดไปก่อนแล้วกัน
ครับ ครับผม
ใน MV เนี่ยมีอะไรให้แฟนๆรู้สึกแบบติดตามหรือว่ามันมีอะไรพิเศษใน MV ที่กับเขากำลังจะได้ดูกัน
อืมมันก็ เขาเรียกว่ามันมีรวบรวมสถานการณ์เนาะที่คนน่าจะเคยเจอกันมา
อืม
มันน่าจะ relate กับทุกคนได้
ค่ะ
ใช่อย่างเช่นการที่ ขอพูดแบบเล็กๆน้อยๆแล้วกันจะได้ไปดูพร้อมๆกัน
โอเค
เหมือนกับว่า บางคนเนี่ยพอไม่ได้คบกันจริงๆจังๆไม่สามารถเปิดเผยตัวตนได้มันก็ต้องแอบแอบแล้วก็มันจะมีอีกฝ่ายหนึ่งอะที่รู้สึกมากกว่าอยู่เสมอแบบอย่างที่พี่นี้บอกตั้งแต่แรกเลยคือมันรู้สึกไม่เท่ากันตั้งแต่แรกซึ่งมันก็จะทำให้อีกฝ่ายเนี่ย
อืม อืมอืม ค่ะ
เกิดความอึดอัด
อืม
และฝ่ายที่รู้สึกน้อยกว่าก็เกิดความอึดอัดเช่นกันมันก็เลยหาตรงกลางกันไม่เจอ
อืม อืม
ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นความรู้สึกที่ทุกคนน่าจะเคยเจออยู่แล้วอะในเรื่องของความสัมพันธ์นะก็เลยคิดว่าต้องไปเลือกเขาเรียกว่าอะไรฉากที่ชอบของตัวเอง
อ่า
ว่าแบบว่าเอ้ยเคยไปดูหนังด้วยกันหรือเปล่านะหรือเคยไปอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยน่าจะแบบพอรีมายได้
แปลว่าไอฉากเหล่านั้นเนี่ยไอฉากในชีวิตประจำวันแหละพี่นี่เชื่อว่ามันคือฉากในชีวิตประจำวันนะ
ใช่
ที่เราแบบสมมติเรากำลังจะคบกับใครคนหนึ่งอะไปดูหนังด้วยกันฉันเคยไปตรงนี้กับเธอไปช้อปปิ้งกันไปอะไรมันเป็นเรื่องปกติ
ใช่
แต่ฉากเหล่านั้นเนี่ยเราจะได้เห็นใน MV แต่มันจะเห็นเป็นในภาพแบบไหนรูปแบบแบบไหนนั่นอีกเรื่องหนึ่งถูกไหมคะเซนล่ะคะใน
ใช่ ใช่ใช่
MV นี้มีอะไรที่แบบทุกคนควรติดตามหรือว่าต้องจับตาดูเป็นพิเศษ
มีครับมีแน่นอน
แล้วทำไมถึงมองผมอย่างนั้นครับพี่เซน
ทำไมคุณทำตาแบบว่ามัน MV มันแบบ มันมีอะไรให้เราพูดถึง
มันมีครับมันมีแต่ว่าเดี๋ยวทุกคนต้องคอยสังเกตดู
ครับ
อ่า
อ๋อที่สำคัญวันนี้มี
ค่ะ
นางเอก MV ของเรามาด้วยนะครับอยู่ไหนครับชูมือนะครับ
อยู่ไหนอยู่ไหนเอ่ย
อยู่ไหนนะ
ไหนอ่ะ
อ๋อพี่คนนั้นใช่คนนั้นแหละครับเสื้อสีชมพู ที่โบกรถอยู่ <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะที่โบกรถพี่รปภแล้วค่ะ อยู่ตรงไหน
ไม่เป็นไรหาไม่เจอ
มาไหมมาไหมมาแต่มาอยู่นี่
เด็กๆมาใช่
กล้องเขาถ่ายอยู่นะคะ
ถ้าเกิดใครอยากถ่ายรูปก็ขอถ่ายได้เลยครับ
อ่า
นานๆพี่เขาจะมีอ๋ออยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ยกมือให้พี่สนีดูหน่อย
ยกมือยกมือสูงๆเขินซะแล้ว
ไหนไหนอ่ะทำไม ไม่เอาเขามานั่งข้างหน้า
<laughs>
เอามานั่งข้างหน้าสิ
นั่นแหละครับก็ ความน่ารัก
ทำอ่ะเนี่ยพี่นี่กำลังจะถามเลยทำไมต้องเป็นนางเอก MV คนนี้ ใครเลือกอะไรยังไงคุณพูดไปเลย
โปรโมเตอร์ผมที่ชื่อว่าพี่มีนครับผม
ค่ะ
ใช่เป็นคนเลือกใช่ไหม
ไหนไหน
ถูกใจเขาเลย
อ๋อเขาถูกใจเขา
จริงๆจริงๆแล้วก็เป็นทั้งทีมแหละครับ
เห็นตรงกันครับ
ค่ะ
ใช่ค่อนข้างเป็นเสียงเดียวกันว่าจะต้องเป็น
เป็นคนนี้
คนนี้เท่านั้นใช่
อ่า
เพราะว่า character เขามีความเป็นเหมือนเป็นเซเลบริตี้ก็ได้
ค่ะ
เป็น แบบ girls next door ก็ได้แบบผู้หญิงธรรมดาก็ได้
อ่า มีทั้งความเซ็กซี่
ใช่
มีทั้งความน่ารัก
ใช่
แล้ว โอ๊ยดิฉันไม่อยากจะพูดเพราะว่าดิฉัน เอ้ยดูอ่ะดูไปแล้วจะบอกว่าดูไปแล้ว
เอาดูไปแล้วเหรอพี่
ดูไปแล้วดูไปแล้วดูไปแล้วแต่ยังไม่พูดแต่ยังไม่บอกเพราะว่าเอาจริงๆต้องบอกว่าสวยมากแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นถามหน่อย
อ่า โอเค ครับ
ตัวนี้คุณเลือกเล่นเองไหม MV ตัวนี้
ผมก็พอเลือกนางเอก MV เสร็จผมก็เลยบอกว่าผมเล่นเองแล้วกัน
นี่
ล้อเล่นล้อเล่น ไม่ใช่
อ๋อคุณดูจากอะไรคะคุณเช็คจากอะไรคะประวัตินะหรืออะไร
ผมอยากท้าทายบทใหม่ๆครับ
อ่า
เราเล่นเราเล่นจริงๆแล้วก็คือเราพยายามจะให้เป็นเราสื่อสาร
อืม
เพราะว่าเราเป็นคนเขียน
อืม
เลยคิดว่าน่าจะสื่อสารออกมาได้ดีที่สุด ซึ่งตอนแรกผมจะไม่ได้เล่นแล้วกะว่าเอ้ยลองใช้เป็น พระเอกจริงๆไหมคนที่เขาเป็นพระเอกจริงๆแต่ผมรู้สึกว่า
ค่ะ
พี่ๆในทีมอ่ะเขาก็ปรึกษากันว่าเอ้ยจริงๆถ้าไฮสื่อไปเลยก็ดีนะเหมือนกับว่าไฮเป็นคนเขียนเองอะไรเงี้ยแล้วน่าจะได้อารมณ์มากกว่าอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งที่ผมแบบต้องไปทำการบ้านด้วยอะไรเงี้ย
แปลว่าเพลงนี้พี่นี้ลืมถามไปข้ามไปหน่อยเพลงนี้ก็คือคุณทำงานเองทั้งหมดเลยไหม
ใช่ใช่ครับ
จบเองทั้งหมด
ใช่โดยปกติอยู่แล้ว
พวกเรา
อ๋อโดยปกติก็คือคุณจะ สองคนก็คือจบเพลงด้วยตัวเองเลย
ใช่ครับ
แล้วมีคนมาตัดกรอบให้ว่าเอาประมาณนี้ไหมหรือว่าอะไรหรือว่าเขาปล่อยคุณคิดเองทุกอย่างเลย
ที่ค่ายค่อนข้างให้อิสระในการทำ
อืม
มากๆเพราะว่าอย่างพี่ๆเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเราทำงานเบื้องหลังกันซึ่งเต็มที่ก็จะแชร์ให้พี่ๆฟังแล้วก็เป็นในแง่ของไอเดียต่อไปแล้วไปแบบ
อืม อ่า
explore ออกไปว่าแบบอ้าวเราจะทำชิ้นงานประมาณนี้อะไรเงี้ย
อืม
คือหน้าที่ของเราแค่ทำเพลงเลย
ครับ
ที่เหลือก็คือเป็นพี่ๆเลยที่จะคอย support ใช่
แล้วถ้าถามถึงความชัดเจนสำหรับวง Paper Plane เวลาเราศิลปินวงหนึ่งหรือศิลปินคนหนึ่งจะพูดถึงเรื่องราวในชีวิตหรือว่าจะหยิบมันออกมาพูดเป็นทั้งอัลบั้มหรือเป็นทั้งชีวิตของคุณนะทั้งแบบชื่อวงของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่แล้ว Paper Plane จะพูดถึงเรื่องอะไร
อืมโอเค
ยากไหมพี่ถามยากไปใช่ ไหม
Paper Planes จะพูดถึงเขาเรียกว่า norm แบบใหม่
อืม
เหมือนกับว่าวิธีคิด ที่อาจจริงๆมันอาจจะมีอยู่แล้ว
อืม
แต่คนไม่ค่อยเอามาใช้ก็คือ อย่างเราจะเวลาเราจะพูดถึงความดีความเลวเราจะเขาเรียกว่า define ว่ามันมีแค่สองอย่างครับ
อืม
แต่ว่า Paper Planes อะ จะพูดสิ่งที่อยู่ระหว่างกลางตรงนั้น
อืม
ว่าโลกใบนี้มันมีสิ่งที่มันค่อนข้างหลากหลาย
หรือว่าเป็นมุมที่มุมมองที่มันหลากหลายมุมมากขึ้นนะบางทีแบบ
อืม
ใช่
การกระทำบางอย่างที่มันรู้สึกว่าไม่ดีอะถ้ามองอีกมุมหนึ่งอาจจะเป็นความรู้สึกที่เปลี่ยนไปได้
อ่า
ใช่ คือเราพยายามไม่กำหนดกฎเกณฑ์ว่าสิ่งนี้คือสิ่งดีไม่ดี เพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ดีหรือไม่ดีอ่ะในบางบริบทอ่ะมันอาจจะมี ประโยชน์หรือหน้าที่ของมันอยู่ใช่
อันนี้พี่นีเข้าใจถูกไหมเหมือนเพลงทรงอย่างแบดบางคนอาจจะมองภายนอกเขาว่าเฮ้ยภายนอกเขาแบบดูแบบแบดอะแต่จริงๆแล้วใครจะรู้ว่าชีวิตมันเศร้านะเว้ย
อ่า ใช่ อ่าอะไรประมาณนั้นเป็นเหมือนกับว่า
ใช่ไหม อ่า
มันไม่เชิงตรงกลางแต่มันเป็นความหลากหลายที่ไม่ใช่ซ้ายสุดและขวาสุด
อืม คุณจะก็เลยจะพูดในเรื่องนี้
ใช่ Paper Plane จะเป็นประมาณนี้
คราวนี้คำถามสุดท้ายเลยก่อนที่ทุกคนจะได้ดูมิวสิกวิดีโอกันพี่นี่ถามอีกเรื่องหนึ่งคือทำงานยากไหมเพราะว่าคุณเป็นขวัญใจของเด็กๆวัยรุ่นฟันน้ำนม
เรื่องทำงานไม่ค่อยยากเนาะเคยคุยกันอยู่ครับ
ค่อนข้างเหมือนเดิมนะการทำงาน
ค่อนข้างเหมือนเดิมแต่ว่า
คำพูดหรือแบบการที่จะแบบสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยลูก
แต่ว่าการวางตัวในที่สาธารณะเนี่ยเราจะค่อนข้างเปลี่ยนไปประมาณหนึ่งนิดหน่อยเพราะว่าเรามองว่าคือเราไม่ได้มองว่าเราต้องทำตัวเองให้ดูดีอยู่ตลอดเวลาแต่เรามองว่าเหมือนเราเดินออกไปข้างนอกแล้วเราเจอครอบครัวเรามากขึ้นเราก็ไม่ค่อยอยากดื้อเหมือนออกไปตรงนู้นก็เจอน้องอีกแล้วออกไปตรงนี้ก็เจอ
เหมือนเราเป็นไอดอลเขานะ
คุณลุง เหมือนแบบบางทีเจอคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆเงี้ยเขาก็แบบน้องไฮน้องเซนหวัดดีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเหมือนเรามีญาติมากขึ้นมีญาติเพิ่มมากขึ้นมีคุณพ่อคุณแม่มี คุณตาคุณยายอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า มันไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะอยู่ในที่สาธารณะแล้วเราจะไม่ได้ทำตัวเด็กจนเกินไปเรามันก็เป็นเรื่องที่เราทำได้อยู่แล้วเพราะว่าเราก็ทำงานกับผู้ใหญ่เราทำงานกับเด็กอยู่แล้วมันก็แค่เป็นเรื่องของการ กาลเทศะการวางตัวเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ยากแล้วก็ เราเองก็ยังเป็นคนปกติอยู่เสมอหมายความว่าสิ่งที่เราเป็นในตอนแรกเราก็ยังเป็นอยู่ความดื้อความไม่สมบูรณ์ความไม่ perfect เราก็ยังเป็นกันอยู่
อืม
ใช่แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าวันหนึ่งเราเป็นพี่ชายเป็นพี่ของน้องๆแล้วอะ
ค่ะ
เราจะ วางตัวแบบไหนให้น้องๆเห็น
เซนละลูก
ใช่
ครับก็ มันทำให้เราดู soft ลงนะ ทั้งแบบวิธีคิดหรือว่าการใช้ชีวิตแม้กระทั่งการเล่นบนเวทีของเราครับมันดู
อืม
soft ลงโดยแบบธรรมชาติไปเลยอะด้วยความแบบพลังของน้องๆที่มันสดใสหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
ใช่มันก็เปลี่ยนพวกเราไปประมาณหนึ่ง
พี่นี้ว่าดีนะในมุมมองของพี่นี้พี่นี้มองว่าเด็กรุ่นใหม่ที่เขาเห็นพวกหนูอะ บางทีเขามองว่าดนตรีแบบนี้อาจจะทำให้มันดูแบบดูแข็งดูก้าวร้าวดูอะไรแต่จริงๆแล้วอ่ะคุณมองผ่านดนตรีไม่ได้นะคะดนตรีเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการสื่อสารคำพูดบางอย่างแต่ว่าสิ่งจริงๆแล้วที่คุณต้องมองจริงๆคือความคิดของเด็กรุ่นใหม่และนี่คือ Paper Plane ค่ะปรบมือให้เขาหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ทุกคนจะได้ดูมิวสิกวิดีโอวันนี้นะพร้อมกันจริงๆอย่างนี้พี่ซันนี่จะต้องบอกว่าตอนนี้ตื่นเต้นมากเราเหลือเวลาอีกแค่2นาทีเท่านั้นนะคะ2นาทีนี้คุณจะได้ดูมิวสิกวิดีโอเพลงชัดเจนก่อนคนทุกคนบนโลกใบนี้เพราะว่าเราจะ on ก่อน5นาที5นาทีในที่นี้หมายถึงว่าเดี๋ยวเราจะมี on YouTube อยู่แล้วถูกไหมฮะใน Official ของคุณอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
แต่5นาทีก่อนหน้าที่คุณจะได้ดูทาง YouTube Official นะคะคุณจะได้ดูที่นี่ที่แรกนะคะทุกคนพร้อมไหมคะ ทุกคนพร้อมไหมคะ ทุกคนค่ะวันนี้นะคะ จะบอกว่าน้องๆตื่นเต้นมากนะเพราะว่าน้องๆอยู่ข้างบนแล้วจริงๆไฮกับเซนไม่ใช่คนที่พูดเก่งเลยวันนี้เขาตั้งใจมากแล้วเขาตั้งใจจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนคือ เห็นศักยภาพเขาเขาทำเพลงให้กับศิลปินมากมายจริงๆนะคะแต่วันนี้คือเพลงของเขาเองเพราะฉะนั้นเราต้องปรบมือให้กับความยิ่งใหญ่ของเขาในวันนี้กับเพลงชัดเจนของเขานะคะ เดี๋ยวถามทีมงานก่อนตอนนี้เราเหลือเวลาเท่าไหร่จ๊ะ ยัง2 นาทีอยู่เหรอจ๊ะ1 นาทีแล้วจ้ะเอาล่ะทุกคน มิวสิกวิดีโอเพลงนี้เราจะได้ชมพร้อมๆกันนะคะเราจะได้เห็นสถานะของความไม่ชัดเจนหรือความชัดเจนของแต่ละคนความไม่ชัดเจนบางทีมันก็เป็นความชัดเจนของอีกคนเหมือนกันนะ
อ่าใช่อยู่ที่เราตีความอยู่ที่ความพอใจ
ถูกไหม คนนึงไม่ชัดเจนแต่อีกคนบอกอ๋อฉันชัดเจนแล้วเธอไม่ได้คิดอะไรกับฉัน
อ่า
เธอไม่ได้อยากเป็นอะไรกับฉันเพราะฉะนั้นทุกอย่างมีสองแง่เหมือนอย่างที่ไฮบอกไป
ใช่ใช่ ครับ
เพลงนี้อาจจะตรงใจใครหลายๆคนนะคะอาจจะโดนใจใครหลายๆคนสถานะของทุกคนที่เป็นอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นแบบเพลงนี้คุณอาจจะไม่ชัดเจนหรือเขาอาจจะไม่ชัดเจนนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้ เวลาได้แล้วนะคะทุกคนค่ะช่วยสนินับถอยหลังพร้อมกันในการจะรับชมมิวสิกวิดีโอเพลงชัดเจนนะคะพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมลูก พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนับถอยหลังพร้อมกัน5 4 3 2 1และนี่คือมิวสิกวิดีโอเพลงชัดเจนจาก Paper Planes